นครราชสีมา ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สองหก รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีอุบลราชธานี ปลายทางสถานีนครราชสีมา ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถเที่ยวนี้แล้ว ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ